สุดจัดประหลัดบอกสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณหลาย ๆ นะครับ ขออนุญาตถ่ายทำตัวผู้ผสมจริงได้ไป
ยังครับ
ยังเนาะอายุประมาณจักเดือนครับเนี่ย
ปีเก้าเดือนครับ
ปีเก้าเดือน ลูกพ่อไหน
ลูกแก้วขวัญครับ
ลูกแก้วขวัญนะครับ ลูกแก้วขวัญ
เจ็ดครับ
ห้องไว้
เอาไว้สองแสนครับ
สองแสนนะครับอ่าควายเผือกในตลาด ซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดลูกแก้วขวัญนะครับ ลูกแก้วขวัญ ความสูงประมาณหลายปันไดไอ้
สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองครับ
ร้อยสี่สิบเอ็ดร้อยสี่สิบสองนะครับ
เปิดแสนเจ็ดนะยาย
สวยๆเลยนะครับตัวนี้ สองตัวมาน้ำกันเลยมัน อ๋อมาตัวเดียวแต่เปลือกเปลือกนี่แหละ เดี๋ยวผมจะเข่าถ่ายให้เบิ้งซ่าๆชัดๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง ลูกแก้วขวัญ มุมนั้นมันสิย้อนแสงน้อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง เนื้อหนังเหลี่ยมตัวดีกล้วยมาแต่แสไอ้
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นอ๋อ <laughs> น้องๆเพิ่นกำลังลูบกำลังคำอยู่นะครับทีมงานขอนแก่นควายงามกับเขามาแล้ว
มีรางวัลติดรางวัล
อ๋อมีรางวัลติดรางวัลมาพร้อมติดรางวัลอย่างมา
ตัวสุดท้ายครับ
สิบตัวสุดท้ายงาน
หนองบัวครับ
อืม หนองบัวลำพูล่าสุดนี่
แม่นครับ
อ๋อ มือมืออื่นว่าไป มืออื่นว่าไปลอยเอ็ดน้ำเพลินบ่นี่
ในยูทูบ
เอาเอาตัวนี้เข้าประกวดว่ามืออื่น อืม มือนี้นะครับมือนี้ออกจากสนามขายเขามีสนามประกวดที่ร้อยเอ็ดนะครับพ่อแม่พี่น้อง ผม สวยๆเลยนะครับมือนี้เอาไอ้ขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
สองหนึ่งเก้าครับ
สองหนึ่งเก้า
สองเก้าศูนย์เจ็ดครับ
สองเก้าศูนย์เจ็ดนายห้อย
แทนครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ สิบตัวสุดท้ายงานหนองบัวนะครับ
ตอนนี้งอมก็พี่ก้อนเยอะ